พระธรรมสุธีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดวัดหัวลำโพงเป็นประธานมอบตราตั้งเจ้าวาดวัดบรมสถลเขตสาทรกรุงเทพมหานคร ที่อุโบสถวัดบรมสถลเขตสาทรกรุงเทพมหานครพระธรรมสุธีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดวัดหัวลำโพงเป็นประธานในพิธีมอบตราตั้งเจ้าวาดวัดบรมสถลหรือวัดดอน โดยแต่งตั้งให้พระมหาอดิศักดิ์อภิปัญโยผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดบรมสถลเป็นเจ้าวาดวัดบรมสถลทั้งนี้มีพระเถระคณะสงฆ์วัดบรมสถลตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี พระมหาอดิศักดิ์อภิปัญโยเปรียญธรรมแปดประโยคมีชาตุภูมิณจังหวัดสกลนครเป็นพระสงฆ์มากความสามารถโดยจบปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการสอนจริยศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจบปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาภาษาบาลีจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นผู้ชำนาญพิเศษจัดกระบวนการอบรมและบรรยายธรรมจัดคอร์สปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งยังเป็นพระธรรมวิทยากรมากความสามารถในเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดีร่วมพระนักเทศน์ชื่อดังอย่างพระสุธีวชิระปฏิภาณ